นี่คือเจ้ามอม ที่เป็น สุนัขน้อยที่โตขึ้นมาอยู่ท่ามกลางวัด เราสคาน เจ้าของ ก็คือพ่อใหญ่ม็อบ แล้วก็ยายม็อบ ซึ่งขณะนี้ก็อเปหิตัวเอง ผิดกับพระ พระเทศนา ในเรื่องความถูกต้อง แต่แกก็จะแย้งความไม่ถูกต้อง เอาไปมาก็ สู้เถียงกับพระ ไม่ขึ้น เพราะพระเอาเชิงวิทยาศาสตร์และเชิงทฤษฎีและเชิงนักวิชาการ หลักการ แกก็ไม่ยอมฟัง นะ ถือทิฏฐิ เอาความไม่ถูกต้อง นะ มาสั่งสอนพระอีกมาสั่งสอนญาติโยมอีก พอไปมาก็เลย สู้หลวงปู่เณรไม่ได้ เพราะหลวงปู่เณรเอาทั้งทักษะวิชาการและทฤษฎี นะในทางวิทยาศาสตร์ นะเอามาชี้แจงแกก็ไม่ยอมรับในที่สุดก็ยอมแพ้หนีออกไปเอปีหิตัวเอง ก็ทิ้งหมาไว้ นั่นก็คือ ชื่อไอ้มอม ขณะนี้ไอ้มอมก็อยู่กับหลวงตา นะ ก็ขอความเป็นธรรม จากท่านทั้งหลาย เดี๋ยวนี้ไอ้มอม ถูกทิ้ง นะเจ้าของไม่สนใจ แล้วช่วงหลังปรากฏว่า ก็ขอความเป็นธรรม แก่ ท่านประยุทธ์ พระนัท่านประยุทธ์ นายกประยุทธ์ มาว่า ไอ้มอมนี่ถูกตัดหำไปแล้ว นำ นะก็ ขอความเป็นธรรม นะ แก่ ท่านทั้งหลาย ขณะนี้ นะไอ้มอมถูกทรมาน นะถูกตัดหำไปแล้ว นะก็ขอความเป็นธรรมเอาหำคืนให้ไอ้มอมด้วย นะใครได้เห็นใครได้ ให้ดู นะ ขอความเป็นธรรมแก่ไอ้มอม ไอ้มอมคือเพศผู้ ขอหำคืนไอ้มอมด้วยหลวงปู่ขอวิงวอน ใครเอาหำไอ้มอมไปกิน นะ ก็ขอเอามาคืนซะ นะ ไอ้มอมทรมานมาก นะหลวงพ่อเห็นเวทนาสงสาร แล้วก็เอาหยุกเอายาเอาอาหารให้กิน นะท่ามกลาง นะแห่งความเจ็บปวด นะไอ้มอม เป็นสุนัขเพศผู้ อืม ซึ่งขณะนี้ นะก็อยู่กับ หลวงปู่ผ่าน นะ ซึ่งมีอาหารมีกินบ้างไม่กินบ้าง นะฉันบ้างไม่ได้ฉันบ้างพร้อมกับหมา เพราะว่าไม่มีญาติโยมมา ในการใส่บาตร นะก็ต้องลำบากกันต่อไปไม่มีหำนะไอ้มอม